เฮ้ยต่อ กูจะจีบน้องยาดาแข่งกับมึงอีกคนนะ
ลูกชายตายิ้มแห่งบ้านโคกไม้แดง อาไก่ BKL ค่าตัวโคตรแพง เรื่องดีไม่เคยทำจำได้แต่เรื่องชั่ว กูร้องประกาศให้ทั่ว ว่าคนชั่วเจ็ดแผ่นดิน
การกลับมาของน้องเหมยลี่แฟนพี่ก๊อฟอยู่บ้างนะครับผมคิดว่าน่าจะมีประเด็นอะไรกับการอยู่หรือไปของเธอในซิทคอมเรื่องนี้อยู่นะครับอีกอย่างหนึ่งพี่เป็นต่อแกล้งทำเป็นความจำเสื่อมอีกแล้วนะครับโดยเฉพาะพี่ยมจะจีบน้องยาดาแข่งกับพี่เป็นต่อในตัวอย่างนี้น่าจะมีอะไรให้พี่ยมต้องโดนพี่เป็นต่อเอาคืนอีกรอบแล้วนะครับ อย่างรอบที่แล้วก็โดนจับแก้ผ้าในออฟฟิศ เอาจริงๆแล้วความรู้สึกของผมที่ได้ดูตัวอย่าง อี พี ที่สามสิบ ที่ทางทีมงานได้ตัดออกมาในครั้งนี้ผมรู้สึกว่ามันหาจุดดึงดูดได้ยากนะครับไม่รู้ว่าเป็นต่อ อี พี ที่สามสิบ นี้มันจะออกมาในแนวจืดๆไม่สนุกหรือเปล่านะครับทีมงานถึงได้ตัดตัวอย่างออกมาได้เพียงแค่ประมาณนี้ หรืออาจจะเป็นเพราะว่าทีมงานรีบตัดตัวอย่างออกมาเลยไม่ทันได้สนใจว่าจะหาจุดดึงดูดในคลิปนี้ยังไงครับผม ดังนั้นใน อี พี นี้ผมอาจจะแกะตัวอย่างอย่างคร่าวๆนะครับก่อนไปรบกวนเพื่อนๆกดไปที่ปุ่มไลค์เบาๆถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยครับ
ตัวเองเมื่อยอ่ะ อยากมีคนนวด
ก็ไปร้านนวดสิ
ก็ไม่อยากให้หมอนวดเป็นคนนวดอ่ะ
วันนี้น้องเหมยลี่เขาเป็นอะไรอะทำไมเขาอารมณ์เสียขนาดเนี้ย
ตัวอย่างฉากแรกมันอยู่ที่มินิมาร์ทครับผมเจมินกับน้องพอใจแล้วก็พี่ก๊อฟอยู่ที่นั่นตามมาด้วยน้องเหมยลี่กลับมาอีกครั้งแล้วนะครับครั้งนี้เธอมาหาพี่ก๊อฟเหมือนเช่นเคยนั่นแหละครับแต่ดูแล้วเธอจะหงุดหงิดกว่าปกตินะ อาจจะเป็นเพราะว่าประจำเดือนกำลังจะมาหรือเปล่าไม่รู้นะก็เลยหงุดหงิดมากขึ้นนั่นเองครับผมเริ่มจากการที่เธอทักทายพี่สาวทั้งสองคนเหมือนไม่ค่อยจะตั้งใจเท่าไหร่นะฮะ เหมือนว่าสวัสดีไปอย่างนั้นนั่นแหละจากนั้นไม่ว่าใครจะพูดอะไรเธอก็เหวี่ยงไปหมดครับผมอาการอย่างนี้ทำให้เจมินและน้องพอใจต้องแอบพูดคุยกันเลยนะครับว่าน้องเหมยลี่ไปทำอะไรมาถึงหงุดหงิดขนาดนี้ ครั้งนี้ซิทคอมน่าจะแค่ทำให้เรารู้ถึงความเป็นผู้หญิงนั่นแหละครับเธออาจจะแค่หงุดหงิดมาจากเรื่องอื่นแล้วก็มาลงที่พี่ก๊อฟนั่นแหละฮะยกตัวอย่างเช่นเธออาจจะเป็นประจำเดือนแค่นั้นแหละฮะแต่ถ้าสมมุติว่ามันมากกว่านั้นล่ะครับจนถึงขั้นทั้งคู่เลิกลากันไปแสดงว่าน้องเหมยลี่ก็จะอยู่ใน อี พี นี้เป็น อี พี สุดท้ายใช่ไหมครับคิดเห็นยังไงลองคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ครับผมส่วนอีกฉากหนึ่งน่าจะเป็นเรื่องราวการเอาคืนของพี่ยมนั่นแหละครับเพื่อนๆจำได้ไหมครับว่าพี่ยมโดนพี่เป็นต่อจัดหนัก <laughs> ด้วยการให้กินยาสลบนอนถอดเสื้อผ้าอยู่ที่ BKL ลากลงไปข้างล่างตึกแล้วเอาขี้หมาปาใส่หน้านั่นแหละครับหนักอยู่เหมือนกันนะครับว่าไปหลังๆพี่เป็นต่อใช้วิธีการตักเตือนพี่ยมรุนแรงมากๆเลยนะครับก่อนหน้านี้ก็เล่นเอาจนขี้แตกเลยนะ ดังนั้นใน อี พี นี้เราจะได้เห็นว่าพี่ยมต้องการจะเอาคืนพี่เป็นต่อนะครับ ไอ้สักกรินดาวร้ายนี่ก็ไม่เคยเข็ดสักทีดีนะ แล้วมันไม่ยอมแพ้ครับ เพราะว่าเส้นประสาทแห่งความชั่วมันยังไม่ได้ถูกดึงออกนะ <laughs> อย่างกับคางคกเลย ขอชั่วต่อไปแล้วกัน พี่เป็นต่อแล้วก็น้องยาดานั่งทานข้าวกันอยู่ที่บางบาครับ โดยมีพี่อู๊ดและพี่วอกอยู่ที่นั่นด้วย จนการมาของสักกรินดาวร้าย พอมันมาถึงก็พูดเลยนะครับว่าจะแข่งจีบน้องยาดากับพี่เป็นต่อ แข่งกันเลยละ พี่เป็นต่อดันทำตัวเหมือนว่าตัวเองความจำเสื่อมอีกรอบนะครับ ซึ่งประเด็นความจำเสื่อมของพี่เป็นต่อเนี่ยมันจบไปแล้วไม่ใช่เหรอฮะ ไม่รู้ว่าทุกคนรู้หรือยังว่าพี่เป็นต่อแกล้งความจำเสื่อม อาจจะมีบางคนที่ไม่รู้ใช่ไหมครับ คนหนึ่งน่าจะเป็นพี่ยมนี่แหละมั้ง พี่เป็นต่อก็เลยสวมวิญญาณเป็นต่อความจำเสื่อมคุยกับพี่ยมนะฮะ แล้วครั้งนี้พี่วอกน่าจะต้องให้ความร่วมมือกับพี่ยมนะฮะ แต่แกก็จะเป็นสายให้กับพี่เป็นต่อนี่แหละครับ ดังนั้นพี่ยมจะโดนหนักๆอีกรอบครับผม จากที่ทั้งคู่ได้กระซิบกระซาบกันจนพี่วอกตกใจ ไม่รู้ว่าพี่ยมจะทำอะไรนะครับ แล้วเพื่อนๆคิดว่าเหตุการณ์จะเป็นยังไง ลองเดากันดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็รบกวนกดไปที่ปุ่มไลค์เบาๆ อย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา และทั้งหมดนี้คือ SDT สวัสดีครับ
สักการินดาวไรนะเฮ้ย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 สักการินดาวไรนะเฮ้ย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 